สวัสดีครับ Tawan Janjao farm ครับวันนี้เราจะมา อธิบายวิธีตั้งค่าของตัว Timer นะครับอันนี้ตัวนี้เป็น Timer ตั้งเวลา ตัวนี้ โค้ดอันนี้ผมสั่งมาออนไลน์นะครับก็คือเดี๋ยวจะตัวนี้จะเอาไป ตั้งค่ารดน้ำต้นไม้นะครับก็คือ อาอาจจะลดวันเว้นวันอะไรอย่างนี้คือตัวนี้เจ้าตัวนี้มันสามารถทำได้นะครับ ตัวนี้โค้ด ซี เอ็น หนึ่งศูนย์ หนึ่ง เอ นะครับ เพราะแต่ละตัวแต่ละโค้ดมันการตั้งค่าจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ หน้าตาเป็นอย่างนี้กลมๆเป็นอย่างนี้ ตัวนี้จะเป็น ไฟโชว์เวลา ตัวรีเลย์ทำงาน ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นที่เขียนว่า manual เนี่ย มันจะโชว์ตรงนี้ก็คือ auto อ่าตัว on ตัว on นี่คือตัวรีเลย์เนี่ย ถ้าเราเสียบปลั๊กเนี่ยตัว on เนี่ย รีเลย์เนี่ยมันจะทำงานตลอด อ่าคือเปิดใช้งานตลอด อ่าถ้าเกิดเราทำงานตั้งเวลาคือเราก็ตั้งมาเป็นแบบ auto อ่าส่วนตัวเป็น off เนี่ยก็คือปิดหยุดการทำงานทั้งหมดนะครับอ่าทีนี้เราจะมาใช้ตั้งเวลาเราก็ ตั้งให้มันเป็น auto ซะ นะครับอ่ะโอเคด้านบนส่วนตัวนี้ตัว P เนี่ยเป็นตัว ตั้ง ตั้งเซตตั้งว่าให้เราปิดเปิดตอนไหนนะครับ ก็คืออันเนี้ยมันจะมี หนึ่ง ตัวนี้ ตอนผมสั่งมาเนี่ย คือเขาโชว์ว่าสิบหกโปรแกรมต่อวัน แต่ลองมานั่งไล่ดูเนี่ยมันมีทั้งหมดอ่ายี่สิบโปรแกรม ก็คือจะเริ่มอ่าหนึ่งก็คือ on ตั้งเวลาที่ อ่าเราเปิดกี่โมง นะครับก็คือเป็นเวลา แล้วก็ด้านบนก็จะโชว์ว่า อ่าจะเปิดกี่วันนะครับ ก็จะมีทั้งหมด อ่าเนี่ยทั้งหมดอ่า ยี่สิบ โปรแกรมนะครับ อ่ะยี่สิบ อ่ะแล้วก็รันมาหนึ่งใหม่ก็แสดงว่ามีทั้งหมดยี่สิบโปรแกรมนะครับเจ้าตัวนี้อ่ะทีนี้มาเริ่มอ่ะถ้าเราเซต ตัว โปรแกรมที่หนึ่ง คืออันนี้แล้วแต่ว่าเราจะตั้งเท่าไหร่ ว่ากี่โปรแกรมว่าเราจะรดน้ำอ่ะตัวบนนะครับก็คือจะมีให้เลือกจันทร์อังคาร พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ อ่ะก็ส่วนวันนี้ก็คือมากดตรง day ก็คือเราจะเลือกอ่ารดทุกวันโชว์รดทุกวัน หลุดอ่ารดทุกวันหรือไม่ก็คือเฉพาะวันจันทร์ วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่านะครับหรือ รดวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ หรือวันอังคารพฤหัสเสาร์ หรือเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็ จันทร์อังคารพุธ พฤหัสศุกร์เสาร์ อ่าโปรแกรมนี้มีให้เลือกนะครับแล้วก็จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ แล้วก็เสาร์ แล้วก็อาทิตย์นะครับอ่ะก็คืออันนี้ถ้าเป็นขึ้นทั้งอันนี้ทั้งหมดก็คือรดทุกวันนะครับ อ่ะก็คือตั้งออนเราจะให้ อ่าเวลาเท่าไหร่ สมมุติอันนี้ผมตั้งไว้ยี่สิบ ยี่สิบเก้าก็คือนี่ตัว อ่าตัว ชั่วโมงก็คือ ตั้งไป เนี่ยนะครับ ก็คืออันนี้กดเป็นชั่วโมงมันจะรันถึงยี่สิบสามแล้วก็ขึ้นมาศูนย์ใหม่แล้วก็อันนี้ก็คือ อืมตอนนี้เท่าไหร่แล้วเอ่ย เดี๋ยวตั้ง อ่า เดี๋ยวกลับไปดูก่อนว่า ตอนนี้อ่า ตีหนึ่ง สามสิบสามนะครับอ่าดึกเลย ก็โอเค รดทุกวันตีหนึ่ง อ่ารดทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์อ่าแล้วก็ ตีหนึ่งก็คือศูนย์หนึ่ง สามสิบสามเราตั้งไปที่สามสิบห้าแล้วกันนะ อ่านะครับแล้วก็ตัวออฟเวลาปิดก็คือ อันนี้ก็ตั้งเดือนอ่าชั่วโมงเหมือนกัน ตีหนึ่ง ตะกี้นี้อ่าเอาเปิดแค่นาทีเดียว เอาเลยเลยก็คือกดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็จะวนมามันไม่มีถอยกลับ อ่าเป็นสามสิบหกโอเค อ่าอันนี้ก็คือตั้ง on off เรียบร้อยถ้าเกิดเราจะ ไป ตั้งตัว โปรแกรมที่สองให้เปิดเท่าไหร่อีกก็คือกดตรงนี้ไปอีกนะครับอ่ะอันนี้แต่อันนี้ตั้งแค่เอาแค่อันนี้อันเดียว อ่าส่วนอันนี้แล้วพอเราตั้งเสร็จก็ เข้ามา คือกดตัวรูปนาฬิกานี้ก็มาหาตัว อ่า เวลาปกติก็คือตีหนึ่งสามสิบสี่ อ่าส่วนอันนี้ก็คือมาหาโหมดตัวนาฬิกาปกตินะครับ อ่าอันนี้ก็คือเอาไว้สำหรับเคลียร์ สมมุติ อ่า มีอยู่มั่งไหม อ่าอ่าโปรแกรมที่ยี่สิบเนี่ยเราตั้งไว้อ่ายี่สิบนาฬิกาห้าสิบสี่ก็คือกด ซี อาร์ นี่ก็คือเคลียร์เป็น เราให้เราตั้งใหม่นะครับ อ่าแล้วกดตัว off นี่เคลียร์ไป อ่าหนึ่งเราตั้งไว้แล้วสองไม่ได้ตั้ง อ่าสามเคลียร์ไปเอสี่ ที่เหลือก็คือเซตเหมือนเราทำอันที่หนึ่งนะครับ ทำได้ยี่สิบโปรแกรม อ่ะโอเคตัวนี้มีหน้าที่เคลียร์อันนี้เป็นอ่าเป็นปุ่ม รีเซ็ตนะครับก็คือ ให้กลับมาเหมือนเดิม โอเค ก็อันนี้เราตั้งไว้แล้ว แล้วก็ อ่านี้ผมตั้งแค่โปรแกรมเดียว อ่ะแล้วก็กดมาปุ๊บ โอเค ก็คืออันเนี้ย อ่ะสามสิบห้าแสดงว่าอธิบายไปแล้วเกินเดียวตั้งใหม่ อ่าสามสิบห้ามาเป็น สามสิบเจ็ดละกัน ออกเป็นที่สามสิบแปด อ่าแล้วก็มากดปุ่มรูปนาฬิกาแค่นี้นะครับ อ่า หลักการต่อ สามสิบเจ็ดหลักการต่อก็คือเขาจะบอกไว้ อันนี้ผมต่อไว้แล้วก็คืออันนี้ power มันจะมีหางปลาเข้า สองอันก็คือมาเสียบปุ๊บแต่อันนี้ไม่ได้เอา มาพันเฉยๆนะครับและส่วนอันนี้ก็คือต่อออกไปหาตัวโหลดที่เราต้องการนะครับแค่นี้เองใช้ได้ อ่ะจะถึงสามสิบเจ็ดไฟจะขึ้นก็ต่อเมื่อเราต้องเสียบ ปลั๊กไฟ เท่านั้นนะครับ ก็คืออันนี้เราตั้งไว้สามสิบเจ็ดทำงาน อ่าเห็นไหม ก็คือ ปลาสามสิบเจ็ดเริ่มทำงานก็คืออันเนี้ยเราจะเอาไปต่อกับ ปั๊มน้ำหรือว่า จะไปต่อกับ แสงไฟก็อันนี้ก็คือเปิดทำงาน พอมาถึงสามสิบแปดก็หยุดการทำงาน นะครับก็คือหลักการมีแค่นี้ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราถอดปลั๊กออกปุ๊บ ไฟก็จะดับไป ตัวรีเลย์ถูกตัดไปแต่ตัวนาฬิกาก็คือเขามี แบตเตอรี่อยู่ข้างในก็ จะยังเดินอยู่ปกติเราไม่ต้องมาเซตใหม่นะครับ อ่าพอเสียบปลั๊กก็ไฟก็ทำงาน พอถึงนาทีที่สามสิบแปด นะครับนาทีที่สามสิบแปด เขาก็จะหยุดการทำงาน อ่ะโอเคแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราเอาเจ้าตัวนี้ไปต่อกับ ตัว อ่าเอาไว้สำหรับคุม ปิดเปิด ปั๊มน้ำในการรดน้ำแต่เดี๋ยวตัวเนี้ยก็คือมันมีรีเลย์ข้างในคือมันทนกระแสได้ อันนี้เขาบอกว่า สิบหก สิบหกแอมป์ แต่ทีเนี้ย เดี๋ยวผมจะเอาตัวเนี้ยไปต่อ เข้ากับ รีเลย์ข้างนอกอีกทีหนึ่ง เพื่อ เผื่อมีปัญหาก็คือ เอาตัว สัญญาณไฟอันเนี้ยไปคุมรีเลย์ข้างนอกอีกทีหนึ่งเผื่อมีปัญหาข้างในเราจะได้ไม่เสียไม่พังนะครับเผื่อช็อตหรือเผื่อเราต่อมอเตอร์ตัวใหญ่ๆเงี้ย ก็คือรีเลย์ก็คือเราสามารถใช้ตัวใหญ่ได้แทนอีกทีนะครับ คืออันนี้อธิบายคร่าวๆในการเซต ตั้ง ตัว Timer นี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยว ลงตัวตอนเราต่อไปหาตัวรีเลย์อีกตัวหนึ่งแล้วก็ต่อปลั๊กเข้าหาปั๊มอีกทีหนึ่งนะครับโอเค อ่าส่วน อันนี้ไม่น่าจะงงเนาะ ก็คือ อันนี้มันเขียนเห็นไหม อ่ะ เนี่ยครับก็คือมันมี power ก็คือสายไฟปลั๊กเข้า เสียบไฟบ้านเราปกติก็คือตรง power หนึ่งกับสอง ส่วนอันนี้มันไม่มีขาอยู่แล้ว ก็คือเราก็ต้องมาเสียบตัวสี่กับห้า ก็คือเอากระแสไฟอันเนี้ยออกไป จะเอาไปต่อปั๊มเลย หรือว่าไปต่อรีเลย์อีกทีหนึ่ง ก็เท่านั้นนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปต่อลงกล่อง ลงตัว รีเลย์เพิ่มข้างนอกอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนการตั้ง วัน และเวลาหน้าจอนี้นะครับ ก็คือบางทีเนี่ยเขาเซตมาไม่ตรง หรือเวลามันเปลี่ยนไป อ่าอันนี้คือเวลาที่ว่าเวลาปกติตามเวลาวันเราไม่ได้เวลาที่เราเซตโปรแกรม อ่าปิดเปิด อ่าตัว รดน้ำตั้งเวลารดน้ำของเรานะครับก็คือไอเวลาเวลาที่ ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้ อ่ะอย่างเช่นตอนเนี้ย อ่ามันเป็นวันวันจันทร์ ถ้าสมมุติจริงๆวันนี้มันเป็นวันอังคาร คือเวลาที่เราจะตั้งอันนี้เซตใหม่ก็คือ อ่าให้กดรูปนาฬิกานี่นะครับ อ่ กดนาฬิกาค้างไว้แล้วกดตัว day เนี่ย เปลี่ยน จันทร์เปลี่ยนเป็นอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่ะเลื่อนแต่อันนี้คือที่จริงเนี่ยคือถูกแล้วก็คือวันจันทร์นะครับส่วนตัวเวลา อันนี้ตีหนึ่งสมมติว่า อ่ามันผิดเราก็กดค้างเหมือนเดิม แล้วก็มากดตัว H นะครับ อ่าตีหนึ่ง กดไปเรื่อย อ่า แต่ที่จริงมันถูกแล้วก็คืออันนี้ผมก็ปรับเหมือนเดิม นะครับนี่กดให้ดู ตีหนึ่งอันนี้สี่สิบหก อ่าสมมุติ ก็คือถ้าเราจะเปลี่ยนก็กดค้างเหมือนเดิม ก็มากดตัว M นี่นะครับอ่าอันนี้ขอไม่เปลี่ยนละกันก็คืออธิบายให้ดูว่าอ่าเราเปลี่ยนแค่นี้ ก็ ก็คือถ้าเราเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนวันของหน้าจอนี้ก็คือกดตัวนาฬิกาค้างไว้ นะครับแค่นี้ โอเคนะครับ